อ่ะ ท่านผู้ชม ผมตะกี้ที่ออกไปตรวจสอบเรื่องนี้ตกลงน่าจะยืนยันแล้วล่ะ มีรายงานข่าวว่า เพื่อนบ้าน ที่เข้ายึดบ้านอากู
โอ้
ในคดีครอบครองปรปักษ์ ผูกคอ เสียชีวิต ในบ้านพักคือมีอยู่5 คนแต่1 ใน 5เนี่ยเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน
ที่เป็นผู้ชายค่ะ1 ใน 5ท่านนั้นที่เป็นเพื่อนบ้านแล้วไปยึดบ้านอากูอะค่ะเครียดคิดสั้นแล้วก็ผูกคอเสียชีวิต
อ้าวท่านผู้ชม นี่ เมื่อสักครู่ออกไปเช็คบอกว่ากู้ภัยไปที่หน้าบ้านเนี่ยน้องไบรท์ อันนี้ก็คือความ ร้ายแรง ของ กระแสสังคมนะ ท่านผู้ชมฮะ คือ เราก็รู้สึกได้นะท่านผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทบทวนสักนิดนึงไหม เป็นอากูท่านหนึ่ง
ค่ะ
มอบบ้านหลังนี้ให้กับหลานใช่ไหมบ้านอยู่แถวไหนนะ
ซึ่ง
มอบบ้านหลังนี้ให้กับหลานแต่หลานไม่ได้ไปอยู่
น่าจะอยู่แถวๆคันนายาวป่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนบ้าน เข้ามายึดครอง
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเกิดกรณีที่หลานเขาเข้าไปเจอหลานอากู
ค่ะช่วงประมาณปลายปี
แล้วครั้งนั้นก็ปรากฏว่าเพื่อนบ้านบอกอ๋อไม่ได้ตั้งใจหรอก
ก็คือตกลงกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ย้ายของออกไปแล้ว
มันก็น่าจะยุติด้วยดีแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเกิดประเด็นว่าหลานเขาเข้าไปอีกทีหนึ่งคราวนี้มาเต็มกว่าครั้งก่อน ถึงขนาดที่เอาป้ายการเขียนข้อความมาติดว่าห้ามบุกรุก
ขาย แล้วก็ขายไก่ตะเกียบทอดน้ำปลาเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่าบ้านนี้ข้าพเจ้าได้กรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ตามกฎหมายใครกระทำการใดๆในบ้านและที่ดินถือว่ามีความผิดฐานบุกรุกแล้วก็ลงชื่อไว้แต่ว่าท่านที่ลงชื่อไว้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ
ใช่ฮะ
นางสาวจุดๆๆเนี่ยค่ะที่เราเบลอไว้
แต่ที่เป็นรายงานล่าสุดเข้ามาเนี่ย ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ค่ะ
ครอบครองปรปักษ์ รายงานระบุว่าได้ผูกคอเสียชีวิต ในบ้านพัก ในพื้นที่สน.คันนายาว คาดว่าเกิดจากความเครียดคิดสั้น เลยตัดสินใจผูกคอลาโลกครับ อันนี้เป็นรายงานที่มีเข้ามา ก็อย่างที่บอกไปเพราะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือจากต้นสัปดาห์ไหมหรือปลายสัปดาห์ก่อน
ค่ะ
ที่คดีเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่ฝั่งนี้ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกจำได้ไหม
ค่ะ
ที่ตำรวจนำสำนวนไปส่งอัยการ แล้วก็ปรากฏว่าต้องไปรายงานตัวกับอัยการปิดหน้าปิดตาอำพราง ไม่ยอมพูดอะไรกับสื่อสารมวลชนเพราะผู้คนก็สนใจกันเยอะท่านผู้ชม แล้วก็กลับออกไป มีรายงานอย่างที่ผมบอก คืออันนี้คือของปีที่แล้วนะที่ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้องเรื่องบุกรุก
ค่ะ
ถึงแม้ว่าฝั่งนี้ จะมีกรณีของการครอบครองปรปักษ์ก็ตามทีน้องไบรท์
อืม
อ่ะ มีรายงานเบื้องต้นเข้ามาอย่างนี้แหละท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอรายละเอียด ว่าเป็นใครอย่างไรนะ